สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรีวิวสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจาก OSUKA กันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงออกมาตัวหนึ่ง รหัสจะเป็น โอ เอส พี เอส สี่ วี หนึ่ง มีด้ามต่อมาให้ถึง สี่ ท่อนใช้งานเป็นเลื่อยโซ่ไร้สายก็ได้ หรือจะเอาไว้ตัดแต่งกิ่งสูงก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีเลยนะ แต่ก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับที่อยากได้แค่ตัวเลื่อยโซ่อย่างเดียวไม่เอาด้ามต่อ ทาง OSUKA เมื่อเห็นความต้องการของลูกค้าแบบนี้แล้ว เขาก็ไม่รีรอจัดตัวใหม่ออกมาให้เลยนะ โดยรหัสจะเป็น OCMC หก เอส หนึ่ง ซึ่งจะมาเฉพาะตัวเลื่อยไม่มีด้ามนะครับ และที่สำคัญราคาถูกลงมาเยอะมาก จากชุดใหญ่เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ลดลงมาเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดลงมาเป็นพันเลยทีเดียว แต่ว่าประสิทธิภาพของตัวเครื่องยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ และเขายังมีรับประกันสินค้าหลังการขายให้ด้วยนะครับ เพียงแค่เรามาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ง่ายๆใน สาม ขั้นตอนสแกนกรอกแล้วก็รับประกัน มาแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าภายในเซตนี้เนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวเครื่องเหมือนกับตัวที่ผ่านๆมานะเพียงแต่ว่าตัวนี้ก็จะมาเฉพาะตัวเลื่อยโซ่อย่างเดียว แล้วก็จะมีในส่วนของอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ หนึ่ง ก้อน สำหรับแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบ Ultra Cell แบตทรงพลังแรงกว่าใช้ได้นานกว่า แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือของ OSUKA ได้หลากหลายตัวเลย มีคู่มือการใช้งานมาให้พร้อมกับใบรับประกันตัวนี้รับประกันถึง หก เดือน ดังนั้นเวลาเราซื้อมาใช้ก็อุ่นใจได้นะครับ เพราะว่าประกันยาวถึง หก เดือนเลยทีเดียว มาดูตัวเลื่อยใกล้ๆชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของด้ามเนี่ยจับถนัดมือแล้วก็มีการหุ้มยางป้องกันลื่นมาด้วย ตรงนี้จะมีเป็นพลาสติกที่เป็นการ์ดป้องกันนิ้วมือมาขนาดใหญ่มาก ซึ่งป้องกันได้ดีแน่ๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็จะมีการ์ดป้องกันในส่วนของโซ่เลื่อยมาด้วย ยาวจนสุดเลยนะครับ ตัวบาร์ขนาด หก นิ้วตัดไม้ได้กว้างสำหรับสวิตช์เนี่ยจะมี safety มาให้ด้วย เราต้องกด safety ก่อนถึงจะกดสวิตช์ลง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่เขามีมาให้ สำหรับแบตเตอรี่ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ Ultra Cell ของ OSUKA ซึ่งใช้กับเครื่องมือไร้สายของ OSUKA ได้ทุกตัวเลยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราใช้งานแบบ no load speed นะหมายความว่าเปิดทิ้งเฉยๆเนี่ยมันอยู่ได้ถึง สามสิบสี่ นาทีเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าไปใช้งานแบบมีโหลดมันก็จะเปลืองมากขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เวลาเราจะทำการปรับตั้งโซ่ตัวนี้มีข้อดีอยู่ก็คือมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้เครื่องมืออื่นใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขควงหรือว่าประแจเราแค่ใช้มือของเราเนี่ยนะครับในการปรับตั้งได้เลย เบื้องต้นก็ถอดแบตออกก่อนนะครับเราก็ทำการคลายน็อตตัวนี้ด้วยมือของเรานะครับ คลายออกได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำหรับการปรับตั้งโซ่ให้มันหย่อนหรือว่าตึง เราก็ปรับจากตรงนี้ได้นะครับอลองสังเกตดูนะ เราจะทำการหมุนมาทางนี้นะครับ โซ่มันจะตึงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากว่ามันตึงได้ที่ที่เราเห็นว่าโอเคละ เราก็ทำการหมุนล็อกน็อตตัวนี้นะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะ การปรับตั้งโซ่นี่ถือว่าง่ายมากที่สุดแล้วสำหรับของ OSUKA ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปใช้งานให้ชมกันดีกว่านะครับ มาพร้อมกับ Powerful Motor แรงตัดทรงพลังตัดท่อนไม้ขาดได้สบายไม่มีสะดุด ด้วยมอเตอร์คุณภาพสูงจาก OSUKA High Performance ตัดไม้หนาได้กำลังแรงตัด สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที พลังแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ยี่สิบ โวลต์ Super Durable แข็งแรงทนทานคุมการตัดได้ง่าย ด้วยบอดี้และมอเตอร์ดีไซน์พิเศษจาก OSUKA แรงดีตัดได้จริงทนทานใช้ได้นาน ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับผม หลังจากที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ แนะนำให้ถอดในส่วนของฝาประกับด้านข้างตรงนี้ออกนะ เพื่อทำความสะอาดด้านในกันสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าไม้ที่เราไปตัดเนี่ย บางทีมันเป็นไม้ดิบนะครับ มันก็จะมีความชื้นอยู่ ถ้าหากว่าเราคาทิ้งไว้แบบนี้จะทำให้โซ่เป็นสนิมได้ง่ายนะครับ เราก็ทำการถอดออกมา จากนั้นก็ทำความสะอาดโดยใช้แปรงทาสีหรือไม่ก็พวกแปรงสีฟันนะครับ ในการปัดๆออกแบบนี้ก็ได้ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ประกอบเข้าไป ตัวนี้ประกอบง่ายนะครับ ไม่ต้องมีประแจหรือว่าไขควงใดๆทั้งสิ้น ใช้มือเราในการประกอบได้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการปรับตั้งโซ่ให้พอดีให้ตึงพอเหมาะนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ฉีดด้วยน้ำมันหล่อลื่นโซ่เพื่อป้องกันสนิมที่จะเกิดขึ้น แค่นี้ก็เรียบร้อยจบครับผม มาสรุปการใช้งานให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเลื่อยโซ่ไร้สาย OSUKA ตัวนี้มันใช้งานได้ดีเลยนะครับ ไม่แตกต่างจากตัวเดิมหรือว่าตัวก่อนหน้านี้ใช้งานได้ดีเหมือนกันเป๊ะ ตัดไม้ได้หนาแรงดีไม่มีสะดุดราคาสบายกระเป๋ามากยิ่งขึ้นนะครับ ลดลงเป็นพันเลยทีเดียว เราก็จ่ายแค่ที่เราต้องการจะใช้ก็พอ น้ำหนักเบาพกพาง่าย ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ที่สำคัญมีรับประกันยาวถึง หก เดือน คุ้มที่สุดแล้วครับผมสำหรับราคานี้ แต่ถ้าหากว่าท่านไหนเนี่ยต้องการด้ามต่อที่เอาไว้ใช้สำหรับการตัดแต่งกิ่งสูง โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายปีนบันไดขึ้นไปตัดทาง OSUKA เขาก็ยังมีสินค้าก็จะเป็นสินค้าเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงที่ผมให้ดูช่วงต้นคลิปนะครับ ท่านไหนสนใจสามารถสั่งซื้อตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่มีด้ามต่อหรือจะเป็นตัวนี้ก็ตามแต่นะครับ ผมก็จะมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description ก็สามารถสั่งซื้อจากตรงนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควรนะครับ ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ